สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็ได้พา FC มาตามแนวทางของปู่ย่าดอนธาตุเนาะค่ะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พามาขอแนวทางเนาะคะก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าปู่ย่าจะให้แนวทางตัวใดเนาะก็ตามแอดมาเลยจ้า
หมดแดง เป็นย้อนหลัง
ลูกหลานเห็นลูกปู่
ปูดอนธาตุแล้วตรงนี้ ปูดอนธาตุ
สอง สาม สี่ ห้า ห้าบ่ปู่
เอาไว้ว่าให้ห้องสามเที่ยเนาะ
กาพารวยก็
ตามแนวทาง
มาติดตาม
สวัสดีครับผม
แนวทางที่ดอนธาตุปู่ย่าแห่งนี้นะครับ
มาลุ้นกันไปนำกัน พอเป็นแนวทางนะครับ
ครับ งวดที่แล้วก็เข้าหรือครับงวดที่แล้วนี้
งวดก่อนหน้านั้นเห็นเป็น58เนาะเห็น 58แม่นบ่แอดไหม
ครับ
แม่นจ้า
58อยู่จอมปลวกครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมที่จอมปลวกนี้นะครับ
FC มันจะถูกดูก็คืออยู่จอมปลวก
ครับ
งวดก่อนนี่ฝันเห็นบ้านปู่ย่าออกบ้านเลขที่
โอ้
542
ครับ
ออก542บ้านเลขที่ แต่เลขที่มาเห็นน่ะบ่เข้า
อืม
เพราะว่าสงสัยเพิ่นไปบอกว่า เลขอยู่บ้าน เพราะว่าฝันเห็นเรือนหลังนี้ล่ะ หลังงามงามหลังใหญ่ ก็บางคนเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็เป็น FC ตั้งแต่ตั้งบ้านขึ้นใหม่ๆเนาะ บ้านเลขที่
เป็นบ้านเลขที่ของ
542 ออก 642
เป็นบ้านเลขที่ของปู่ย่าแห่งนี้นะครับ
บ้านเลขที่ปู่ย่า
ครับนี่นะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็
มาลุ้นนำกันครับผมว่าจะได้ตัวไหนนะครับ
กำลัง ครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับแอดก็จะให้ท่านผู้ชมดูที่ ศาลปู่ย่า ที่ดอนศาลปู่ย่าดอนธาตุนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับมาบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับ ครับมาตรงนี้ไม่มีเสียงหมาหอนนะครับท่านผู้ชม เงียบปิดเลยนะครับ
เสียงกบฮ้อง
ครับ
มาฮอดแล้วก็ขอสามตัวเลยเนาะ นำปู่ย่า สามตัวกันเลย บนล่าง ถึงลูกหลานขอหลักหน่วย หลักสิบหลักร้อย เขียนงามๆเด้อ ลูกหลานบ่ทันได้ฝันดอกมื้อนี้ มาขอก่อน เขียนงามๆตัวใหญ่ๆ ขอหลักหน่วยก่อน ลูกหลานก็ลืมไป ขันหมากเบงพวงมาลัยก็อยู่บ้าน แล้วแต่ พุ่นล่ะ สิให้พาขึ้นรถไปหมดซุคนล่ะ ปู่ย่าตายาย
ท่านผู้ชมก็มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ มาแล้วนะครับตัวแรก
มาหาปู่ย่าดอกไม้ทางอื่นเพิ่นก็บ่เอา เอาแต่ดอกอยู่เมืองอยู่วังเพิ่น
ดอกไม้บริเวณรอบๆที่ บ้านของปู่นี้ ที่อื่นก็ไม่เอาด้วย
บ่เอามาเอามา เคยเอามาจากที่อื่น
อ๋อ
ตัวเลขบ่ใกล้กันเลย
อืม ครับคุณ นิตยาเอนะครับ สวัสดีครับแอดครับผม สวัสดีเช่นกันนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ตัวใหญ่ๆงามๆ
หลังจากห่างหายไปนานนะครับแอดก็ไม่เคยได้ค่อยเปิดได้ไลฟ์สดเลยนะครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีนะครับ ท่านผู้ชมก็มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ได้แล้วนะ เพื่อนเดินถอยหลังนะย้อนกลับคืนนะ น่าจะได้แล้วเนาะตัวแรก เพิ่นย้ำถอยหลังนะ ตัวแรกได้แล้วนะครับ ตัวแรกได้แล้วย้ำถอยหลังให้เลยตัวนี้ สุดแล้วเพิ่นเดินถอยหลังให้พร้อม ตัวนี้ขออนุญาตย้ำหัวตัวเลขเนี่ยเด้อนี่เด้อ ยานมันหักอีก จะหักเหมือนอยู่ไอ้
นะทำให้
เพราะว่าเอาขึ้นปุ๊บหักเลยเด้ เอาขึ้นมาเดี๋ยวหักขอย้ำก่อน หักแล้วมันสิต่อได้บ่เหมือนเก่า หมูแม่งหลาย
ท่านผู้ชมสัญญาณก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ฝนตก
ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
แมงเม่า
นี่ครับตัวแรกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม
อืมคืองาม
ตัวแรกมาแล้วนะครับ
สองอย่างครับเลย
สองเด้อโอ้ปูคือให้งามแต่ปูคืองามคือให้งามคักแน่
สองอย่างสวยเลย ตัวที่สอง หลักสิบ
ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะครับ ตัวแรกมาแล้ว ดูตัวที่สองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แอดนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชม
เรามันเขียนเอา
เขียนเอาแล้ว
ครับตัวที่สองนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ
เนาะ
ตัวที่สองนี้
งามคักงามแน่
จ้ะ
คันได้แล้วก็หยุดเด้อปู่ จับตัวเลขปัดออก
ตัวนี้ปลูกให้ยาวเลยตัวนี้
เลขเก้า งาม
ถึงจะเป็นสองตัวละ
มันเป็นเลขเจ็ดเลย เจ็ดอยู่หลักเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด
ได้แล้วตัวนี้คันหยุดตัวนี้แม่นเลยเด้อนี่ ออกไปแล้วมั้ง ไปยัง
หยุดแล้ว
หยุดแล้วนะ ไปแล้วหัวโตแล้ว
แต่ตัวนี้เหมือนสระโอ เหมือนสระโอนะ
โอ้มีสองตัวได้อยู่ในเนี่ย
อ๋อตัวเดียวเป็นสองตัวเลย
เนี่ยสองตัวได้นี่ เนี่ย
โอ้
อันนี้เลขห้าได้นี่ บนนี้เลขห้า ข้างล่างนี่เลขหกหรือเปล่านี่
แม่น
มีสองตัวได้นี่
ห้ากับหกตัวเดียวกันเลย <laughs> อยู่กับกันเลย
อยู่ร่วมกันได้เนี่ย
ปู่ย่าเพิ่นเคยให้เด้อจ้ะ
เพิ่นเคยให้แบบนี้ เคยให้อยู่สองตัวอยู่นำกันเลยนะ แต่เบิ่งตัวที่สามถ้าแม่นนะ จะบ่เป็นตัวเลข จะบ่หักกับแก้วห้องนี้เนี่ย วันนี้ห้องจะเทียแล้วไง
ห้องสองเที่ย
ห้องสองเทียแล้ว
ฮะ
อ่ะ
มาแล้วแบกหา
นี่นะครับท่านผู้ชม
หาชัดแจ๋วเลยฮะ
บ่แม่นน่ะติ
แต่ว่าเลขหกชัดอยู่เดะเนาะ
แต่ว่ามันมีหกพร้อมนี่นะหรือว่าจะเป็น56นะ
ต
ล่าง56บนมีสามตัว
อนเรามาฮอดเพิ่นฮ้องหาเที่ยแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
กับแก
แม่น
เนี่ยยังสวยเลยตัวเลขตัวใหญ่เลยนะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มาลุ้นตัวที่3นะครับ เดี๋ยวแอดขยับกล้องมาทางศาล ปู่ย่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูได้ชมก่อนนะครับ
โอ้โหเด้อ
นะครับทีนี้ก็มาลุ้นตัวที่3ไปพร้อมๆกันนะครับ
โอ้ยแบตเตอรี่หมด
สังเกตเบิ่งธูปปู่เบิ่ง แม่นบ่กันนี่เหลืออยู่หกแม่นบ่
เหลือแปด
ฮะ
เหลือแปด มันออกอันหนึ่ง
เก้าดอกบ่
เก้าดอก อันหนึ่งออกจากกัน
18
18 <laughs> ถูกแยกออกจากกัน ฝนตกแมงหลาย ไปบ่ล่ะ แนมหน้ากัน <laughs> เสียงนก บินแรงแท้
เรื่องที่ดัง
ว่ามันบั้งไฟ
นั่นคือบั้งไฟบ่ ปู่ย่าจุดบั้งไฟบ่เดือนหกเหรอ
ครับเสียงก็คล้ายๆเหมือนบั้งไฟตูด แสดงว่า ปู่อยากจะได้บั้งไฟ
ถึงเดือนหกแล้วเนาะ แม่นบ่
เนี่ย
เดือนหกแล้ว
เอาบุญบั้งไฟเดือนนี้เดือนใด
บุญบั้งไฟแล้วตอนนี้ บั้งไฟคือสิมาจุดดึกแท้น้อเนาะ
เป็น15ค่ำนี่มันไฟเห็นว่าแม่นค่ำ
ครับพอดี เลขงวดนี้เข้านะครับเดี๋ยวจะเอาบั้งไฟมาจุดให้ถวายปู่นะครับ
ตัวเลขบ่ไปแล้วนี่ บ่ไปแล้ว
หยุดแล้ว
หยุดแล้วค่ะ
จุดแล้ว
บ่ไปแล้ว หรือว่าอยู่นี่แหล้วสองสามตัวครบแล้วเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นเลขสองบ่มันเลขห้า
ตัวนี้
มันเลขเจ็ดดอก
มันเป็นเลขแค่นี้
เลขเจ็ดบ่เพาะ
ตัวนี้ตัวนี้ นี่บ่มีนำเด้
อยู่แล้วสองตัว
อยู่นี่แหล้วสองตัว
แต่ตัวนี้ดูไปดูมาก็คล้ายๆเหมือนเคียว
<laughs>
เกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ
หรือว่ามันจะให้เป็น
โอ้ยเพิ่นหักแล้ว
ลุ้นแล้ว นะ หรือว่าจะเป็นหาไอ้ ที่ว่าแต่ละตัวลงได้บ่
โอ๊ยโอ๊ย
ตกลงไปข้างล่างแล้ว
อึอึอึ
ที่ว่าสงสัยอยู่นำกันอาจสิเป็น562หรือเปล่า แม่นบ่
อืม
แต่ตัวนี้บ่เป็นตัวเลขเดะนี่เพิ่นคดเพิ่นงอเพิ่นเกี่ยวเพิ่น
ครับทีนี้ก็ให้กล้าพารวยนะครับ สรุปตัวเลขที่ ปู่ดอนธาตุนี้ครับ
อันนี้
กล้าพารวยเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนครับ
ตัวเลข ตัวนี้มันหักนะ มันหักออก ตัว ผมว่าตัวนี้เนาะ เป็นสองตัวที่เห็นนะ จะเป็น 5 แล้วก็ 6
เป็น 5 เป็น 6
ห้าห้า ห้าห้า
562 หรือเปล่า
เป็น
หรือว่า 592 เพราะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
ก็เป็น 562 นะครับท่านผู้ชม
562 ถ้าตัวนี้น่าจะบ่เป็นตัวเลข เพราะว่าอธิษฐานขอปู่กับย่าไว้ ถ้าตัวนี้เป็นสองตัว ก็อย่าให้เป็นตัวเลขตัวที่สาม ก็เลยบ่เป็นตัว เพราะว่ามันจะเป็นถักๆ เนาะ จะเป็นถักเป็นหยังเป็นเกี่ยว มันบ่เป็นตัวเลข หรือว่าจะเป็นสองมันก็เป็นได้นะครับ ถ้าเบิ่งเป็นสองก็เบิ่งได้
แต่สรุปแล้วปู่ให้ 562
562 592
562 562 592 นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะก็เป็นสำหรับแนวทางของปู่ย่าดอนธาตุเนาะคะก็ได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวก็จะมี 562 กับ 592 นะคะ ถ้า FC ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกแอดนำแหน่เด้อจ้านี่เนาะคะถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะ ถ้าแอดว่าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ อันนี้แอดก็ไม่เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ต้อง FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอามาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป หาแนวทางเด็ดๆมาฝาก FC นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ